จอมรักจอมใจ บทที่ 7 ข้อเสนอจอมใจ จอมใจแวะมาเยี่ยมคุณหญิงที่คฤหาสน์ในวันหยุด นางต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี จูงไม้จูงมือไปนั่งคุยกันบนโซฟา พลางร้องเรียกเด็กในบ้านหาน้ำหาขนมมารับรอง แม่เป็นไงบ้าง อาการดีขึ้นมากแล้วไม่ใช่เหรอ ค่ะ เป็นเพราะความกรุณาของคุณป้า จอมต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ที่อนุเคราะห์จอมกับแม่ หญิงสาวพนมมือกราบที่ไหล่นาง คุณหญิงยิ้มละไมพลางลูบหัวนางเบาๆ บอกแล้วไงจ๊ะ ว่าป้ารักหนูเหมือนลูกเหมือนหลาน อะไรที่พอช่วยได้ก็อยากจะช่วย นี่ใกล้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวอยู่ทานข้าวเที่ยงด้วยกันเลยนะ ค่ะ จอมใจนั่งสนทนาอยู่กับผู้อาวุโสด้วยดวงหน้าสดใส โดยไม่สำเนียกเลยว่า ปัญหาใหญ่กำลังจะถาโถมเข้าใส่ในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้า แม่น้อมเข้ามาเชิญเมื่อตั้งโต๊ะเสร็จ ทั้งสองจึงได้ขยับย้ายไปยังห้องอาหาร ทานเยอะๆนะหนูจอม ไม่ได้มาทานข้าวกับป้าเสียนาน มื้อนี้คนแก่เห็นจะเจริญอาหารละ แม่น้อมร่วมผสมโรง นั่นสิคะ คุณจอมไม่ได้มาตั้ง2 อาทิตย์ วันนี้ป้าทำสุดฝีมือเลยนะ หญิงสาวยิ้มใส ฟังเจ้าของคฤหาสน์ขัดคอคนของนาง แสดงว่าที่หล่อนทำให้ฉันกินอยู่ทุกวันนั่น ยังไม่สุดฝีมือหรือแม่น้อม มิน่า หมู่นี้ฉันถึงได้กินกับข้าวของหล่อนไม่ค่อยลง พี่โถคุณคะ คิดอะไรอย่างนั้น ฉันก็ทำสุดฝีมือทุกวันนั่นแหละ เมื่อวานสุดฝีมือ วันนี้ก็สุดฝีมือเหมือนกัน แม่น้อมหันไปง้องอนผู้เป็นนาย จอมใจนั่งอมยิ้ม ไม่เคยเห็นคุณหญิงในอารมณ์เช่นนี้มาก่อน คนแก่ๆเวลาง้อเวลางอนกัน น่ารักเสียนี่กระไร เสร็จจากห้องรับประทานอาหาร คุณหญิงก็พาจอมใจไปนั่งเล่นที่ศาลากุหลาบ ซึ่งเสาทั้ง4ต้นของศาลา ปลูกกุหลาบเลื้อยเกี่ยวพันขึ้นไปจนจรดหลังคา รอบด้านก็เต็มด้วยดอกกุหลาบหลากสีสัน ส่งกลิ่นหอมกรุ่นกำจาย จอมใจมานั่งเล่นทีไร อดเผลอคิดไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้ ว่าตนเองกำลังเป็นแม่เทพธิดาดอกกุหลาบแสนสวย วันนี้ก็เช่นกัน เมื่อเหยียบย่างขึ้นบนศาลา ดวงตาหญิงสาว ทอประกายระยิบระยับ เรียวปากสีชมพูเรื่อแต้มรอยยิ้มพริมพราย คุณหญิงมองดูแล้วสูดหายใจลึก ก่อระบายออกมาแผ่วเบา ไม่อยากทำลายความสุขสดใสในดวงตาคู่นั้นเลย แต่ต้องแข็งใจทำ ยอมได้ชื่อว่าเห็นแก่ตัว เพราะนางหวังไว้มากจริงๆ หนูจอมจ๊ะ ป้ามีเรื่องอยากขอร้องให้หนูช่วย คุณหญิงเกริ่น ท่าทางกระอักกระอ่วนใจ คนฟังจึงยิ่งกระตือรือร้น ดวงตาฉายแววใคร่รู้ เรื่องอะไรคะ ถ้าช่วยได้จอมยินดีช่วยทุกอย่างเลยค่ะ หนูช่วยได้แน่ อยู่ที่ว่าจะยอมช่วยหรือไม่เท่านั้น ช่วยสิคะ ถ้าช่วยได้ จอมไม่นิ่งดูดายหรอก คุณป้าช่วยเหลือจอมกับแม่มาตั้งมาก จอมระลึกในบุญคุณเสมอ ป้าไม่ได้อยากจะทวงบุญคุณหนูนะลูก ที่พูดนี่ก็เพราะมองไม่เห็นใครแล้วจริงๆ ท่าทางทุกข์ร้อนของคุณหญิง ยิ่งทำให้จอมใจกังวล กุมมือนางลูบอย่างอ่อนโยน คุณป้ามีอะไรอยากให้จอมช่วยบอกมาเถอะค่ะ ขอแค่ได้ตอบแทนคุณป้าบ้าง จอมยินดีทำทุกอย่าง คนฟังกุมมือเรียวบางไว้ในอุ้งมือ บีบเบาๆอย่างตื้นตันใจ หนูรู้ใช่ไหม ว่าป้ามีหลานอยู่คนหนึ่ง ค่ะ จอมใจพยักหน้ารับ มองอีกฝ่ายด้วยดวงตาใสซื่อ หลานชายของป้าชื่อภูไทย ทำเหมืองอยู่เมืองกาญ ชื่อเหมืองพลบตะวัน เจ้าหลานคนนี้มันไม่ค่อยอยากญาติดีกับย่ามันนักหรอก นางเริ่มเล่าท่าทางโศกสร้อย เรามีปัญหากันมานานแล้วล่ะหนูจอม ตั้งแต่พ่อแม่ของมันยังอยู่ เจ้าไทยมันมีปัญหากับพ่อ เจ้าธเนศพ่อของตาไทยนั่นแหละ มันไปมีเมียน้อย แม่คนนั้นยังสาวยังสวย เจ้าธเนศก็หลงหัวปักหัวปั๊ม ทีนี้ผู้หญิงเกิดท้องขึ้นมา ก็อยากมีสิทธิ์มีเสียง อยากถือตัวว่าเป็นเมียคนหนึ่ง อุ้มท้องทายาทไว้อีก เจ้าธเนศก็เอาใจแม่นั่นทุกอย่าง จนแม่อรไทยตรอมใจ คุณหญิงสีหน้าสลด จอมใจรับฟังเงียบๆ ป้าก็คนกลางน่ะนะ ทำอะไรมากไปมันดูไม่ดี ถึงเป็นผู้ใหญ่ในบ้าน แต่เจ้าธเนศก็ไม่ใช่เด็กๆ ที่จะไปว่ากล่าวตักเตือนกันได้ง่ายๆ ตอนนั้นเจ้าไทยเพิ่งไปบุกเบิกเมืองใหม่ๆ พอเห็นว่าย่าไม่จัดการอะไร ปล่อยให้ปัญหาคาราคาซัง มันเลยมาพานพาโลเอากับย่า หาว่าให้ท้ายเจ้าธเนศกับเมียใหม่ เพอเด็กที่กำลังจะเกิด มันจะรับแม่อรไทยไปอยู่ด้วย แต่รายนั้นเขารักผัว ผัวพาเมียน้อยเข้าบ้านก็ยอมทน เจ้าไทยยิ่งโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ตอนแม่อรไทยเสีย เจ้าไทยมันไม่ยอมมองหน้าย่ากับพ่อมันเลย จัดงานศพเสร็จ มันกลับเหมืองตัดขาดกับบ้านนี้ เกือบ10 ปีแล้วที่ไม่เคยกลับมาเหยียบ คุณหญิงทอดถอนใจ ในตาเศร้าตรม มีหน้าเล่าบ่อยหน ที่จอมใจรู้สึกว่านางเก็บทุกโศกไว้เต็มอก ขนาดตอนพ่อมันรถคว่ำเสียไป พร้อมกับเมียใหม่ลูกใหม่ มันยังไม่ยอมมาเผาผี คราวนี้คุณหญิงเสียงเครือ รำลึกถึงการสูญเสียครั้งใหญ่หลวง ตั้งแต่วันนั้น ชีวิตของนางก็เหลือแต่ภูไทย นางเคยไปอ้อนวอนให้หลานชายกลับมาอยู่ด้วยกัน ทว่าภูไทยใจแข็งดุจหินผา ปล่อยให้คำขอร้องของนางปลิวหายไปกับสายลม และทิ้งย่าแก่ๆคนนี้ไว้เพียงลำพังมาเกือบ10 ปี อย่าว่าแต่มาอยู่ด้วยกันเลย มาเยี่ยมสักครั้งยังไม่เคย จอมใจลูบหลังมือย่นชรานั้น ปลอบประโลม รู้สึกสะเทือนใจไปด้วย มันไม่ใช่ความผิดอันใดของคุณหญิงเลย แต่ต้องมาร่วมแบกรับทุกโศก เรื่องเช่นนี้จะโทษใครได้ ถ้าไม่ใช่ผู้ชายที่มักมาก ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนไปหมด ทั้งแม่ เมีย และลูก โดยเฉพาะหลานชายของคุณหญิงนั้นน่าสงสาร เสียศรัทธาที่มีต่อพ่อบังเกิดเกล้ายังไม่พอ ยังต้องสูญเสียแม่อันเป็นที่รักไปตลอดกาล จอมใจไม่นึกโทษเขาหรอก หากจะคิดโกรธแค้น ถ้าพ่อทำแบบนั้นกับแม่ เธอก็คงโกรธเกลียดเช่นกัน คุณหญิงเงยหน้าขึ้นสบตากับหญิงสาวเล่าต่อว่า เมื่อไม่กี่วันก่อน เจ้าไทยมันขับรถเกือบพลาดตกเขา โชคดีไปชนกับต้นไม้ ไม่อย่างนั้นได้ตกหน้าผาไปทั้งคนทั้งรถ ป้าแทบหัวใจวายตอนรู้ข่าว พูดมาถึงตรงนี้ นางรู้สึกเหมือนมีก้อนสะอื้นมาจุกในอก จอมใจเองก็ใจหาย สงสารคุณหญิงขึ้นมาจับใจ ถ้าเจ้าไทยเป็นอะไรไป ป้าคงอยู่ไม่ได้อีกแล้ว ที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะคิดว่ายังมีหลานชายอีกคน พลอยให้หัวใจคนแก่ชุ่มชื่น มีกำลังใจอยู่ต่อ หวังว่าสักวันจะได้อุ้มเหลนทวด บางทีถ้ามันได้เป็นพ่อคน มันคงเข้าใจหัวอกของพ่อแม่ แล้วเข้าใจหัวอกของย่ามันบ้าง จอมใจพยักหน้าเห็นคล้อย คุณหญิงกุมมือนุ่ม บีบเบาๆคล้ายจะเรียกกำลังใจให้ตัวเอง และเรียกร้องความเห็นใจจากหญิงสาว หนูช่วยป้าหน่อยได้ไหมลูก จอมใจเลิกคิ้ว จะให้ช่วยอะไรคะคุณป้า มาเป็นหลานสะใภ้ของป้านะลูกนะ หญิงสาวอึ้งตะลึงงัน นานกว่าจะตั้งสติได้ และเอ่ยอย่างไม่มั่นใจ คุณป้าว่ายังไงนะคะ ป้าอยากได้หนูมาเป็นหลานสะใภ้แต่งงานกับตาไทยนะหนูจอม แต่ ป้ารู้ว่าหนูลำบากใจ ป้าเองก็เป็นผู้หญิง เคยผ่านวัยสาวมาก่อน ผู้หญิงเราจะแต่งงานทั้งที ก็อยากแต่งกับคนที่เรารัก และรักเรา ไม่ใช่อยู่ๆจะให้ไปแต่งกับใครที่ไหน แต่คนที่แต่งงานกันโดยไม่มีพื้นฐานของความรัก ก็ใช่จะอยู่กันไม่รอด หลายคู่ประคับประคองกันไปจนแก่เฒ่า มีให้เห็นถมถืด ป้าแก่แล้วนะหนูจอม จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนยังไม่รู้ ป้าอยากเห็นหลานมีความสุข มีครอบครัวที่ดี เจ้าไทยตอนนี้ทิฐิมันท่วมใจ ถ้ามันยังไม่ให้อภัยป้า เห็นทีป้าคงนอนตายตาไม่หลับ แต่จอม ป้ารู้ว่าเห็นแก่ตัวเกินไป ที่จะใช้หนูเป็นตัวเชื่อม ให้ย่ากับหลานมาคืนดีกัน แต่ป้าก็ยังหวังนะลูก หวังว่าหนูจะเห็นใจ ป้าเชื่อว่าหนูต้องทำได้ จอมใจยิ่งอึดอัด ลำบากใจเป็นเท่าทวี ไม่ใช่เรื่องเห็นใจหรือไม่เห็นใจ หรือเรื่องจะทำได้หรือทำไม่ได้ แต่มันเป็นเรื่องที่ว่า จะให้เธอไปอยู่กินกับใครก็ไม่รู้ เธอจะทำแบบนั้นได้อย่างไรหนอ หนูจอม อย่างที่ป้าเคยบอกนะลูก ป้ารักหนูเหมือนลูกเหมือนหลาน ส่วนหนูเคารพรักป้าเหมือนป้าแท้ๆ เท่านี้ก็ดีใจมากแล้ว แต่ป้ายังหวังสูงกว่านั้น ว่าจะได้หนูมาร่วมวงตระกูลด้วย อยากให้มาเป็นหลานสะใภ้จริงๆ แต่ถ้าสิ่งที่หวังนี่มันทำให้หนูลำบากใจ ป้าก็ไม่ว่าอะไรนะ ถ้าหนูจะปฏิเสธ ยังไงป้าก็ยังรักหนูเหมือนเดิม น้ำเสียงคุณหญิงอ่อนโยนยิ่ง แววตาก็อาทรไม่แปรเปลี่ยน จอมใจยกมือขึ้นพนมกราบที่อกนาง ขอบพระคุณคุณป้ามากค่ะ ที่เมตตาจอมเหลือเกิน แต่สิ่งนี้มันใหญ่มากสำหรับจอม ขอเวลาคิดหน่อยนะคะ ได้ลูกได้ หนูคิดสัก 3-4 วัน แล้วค่อยมาให้คำตอบ แค่ขอให้หนูมั่นใจว่า ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ป้าจะยังเอ็นดูหนูไม่เปลี่ยน คุณหญิงลูบศีรษะเจ้าหล่อน สัมผัสของนางเปลี่ยนไปด้วยความเอื้ออารี ป้ารู้มาว่า บ้านหนูติดจำนองธนาคาร อย่าว่าป้าใช้เงินฟาดหัวเลยนะ แต่ว่าป้าอยากช่วย ไอ้ครั้นจะยื่นมือเข้ามาช่วยเฉยๆ ก็รู้ว่าหนูกับแม่คงไม่สบายใจที่จะรับ เอาเป็นว่าถ้าหนูช่วยป้า ป้าก็อยากตอบแทนให้หนูได้บ้านคืน ดวงตาคนฟังเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย อย่างคาดไม่ถึง ว่าผู้สูงวัยจะล่วงรู้เรื่องนี้ อยากถามว่ารู้ได้อย่างไรก็หนักอึ้งที่ปาก ส่วนเรื่องแม่หนูก็ไม่ต้องเป็นห่วง ป้ารับปากว่าจะดูแลให้อย่างดี จะรับมาอยู่ด้วยกันที่นี่ก็ได้ แต่ถ้าหนูกังวลว่าจะไปไม่ได้กับเจ้าไทย ป้าก็อยากขอเวลาให้หนูพิสูจน์ตัวเองสักปี ถ้ามากกว่านั้นแล้วไปกันไม่ไหวจริงๆ ป้าจะไม่ว่าเลย ถ้าหนูกับเจ้าไทยจะเลิกกัน จอมใจนั่งมาในตอนหลังของรถ โดยมีวิเชียรทำหน้าที่เป็นพลขับเช่นเคย นำพาเธอมาส่งยังบ้านหลังน้อย ที่บัดนี้ มารดาออกจากโรงพยาบาลมาพักรักษาตัวอยู่ด้วยกัน จิตใจของหญิงสาวยังคงหมกมุ่นอยู่กับคำพูดของผู้อาวุโส จะทำอย่างไรดี ตอบรับหรือปฏิเสธ ถ้าหากปฏิเสธออกไป เธอต้องกลายเป็นคนอกตัญญูหรือเปล่า ถึงคุณหญิงจะไม่ถือเป็นการทวงถามบุญคุณ แต่ท่านก็ได้ช่วยเหลือเธอมามาก มากจนไม่รู้จะพรรณนาอย่างไรหมด แล้วเมื่อถึงคราวที่ท่านเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมา เธอจะละเลยไม่ตอบแทนอย่างนั้นหรือ ก็แล้วถ้าตอบรับล่ะ ชีวิตของเธอจะต้องพบเจอกับอะไร เขาคนนั้น นายภูไทเป็นคนดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ จอมใจคิดวุ่นวาย จนกระทั่งรถเลี้ยวผ่านเข้าประตูรั้วมา เธอก็ยังไม่รู้สึกตัว วิเชียรต้องเรียก เจ้าหล่อนจึงได้สะดุ้ง เหลียวมองรอบกาย แล้วถอนหายใจออกมาราวคนแบกโลกไว้ทั้งใบ ขอบคุณมากนะคะน้าเชียน จอมใจลงจากรถ ยืนส่งจนอีกฝ่ายออกไปลับสายตาจึงค่อยเดินเข้าบ้าน คุณหญิงเป็นไงบ้างจอม เสียงมารดาทักถามมาแต่ไกล หญิงสาวเดินเข้าไปวางกระเป๋าสะพายลงบนโต๊ะเตี้ย แล้วทรุดนั่งที่โซฟาทิ้งกายพิงพนัก สบายดีจ้ะแม่ เธอตอบทั้งหลับตา น้ำเสียงเหนื่อยอ่อน คนเป็นแม่เห็นแล้วพลอยไม่สบายใจ แล้วจอมเป็นอะไรหืมดูไม่ดีเลย ผู้เป็นลูกลืมตา เห็นแม่ทรุดกายนั่งลงข้างๆ ก็โอบกอดเอวของนาง เปล่าหรอกจ้ะ มารดากอดตอบลูบหลังเบาๆ จอมใจเกริ่น บางทีจอมอาจต้องไปทำงานต่างจังหวัด แม่อยู่ได้ไหมจ๊ะ โธ่ นึกว่าเรื่องอะไร ตอนหนูมาเรียนในกรุงเทพ แม่ยังอยู่คนเดียวได้ตั้งกี่ปี ห่วงอะไรกัน ไปทำงานให้คุณหญิงละสิ จ้ะ งั้นไปเถอะ ไม่ต้องห่วงแม่ ทำงานตอบแทนท่านให้เต็มกำลัง ให้สมกับที่ท่านเมตตาเรา จอมใจกอดนางแน่น ตื้อตันไปหมดทั้งอก ถ้าแม่รู้ว่าเธอไปทำอะไร แม่จะยอมให้ไปหรือเปล่าหนอ จอมจะพยายามจ้ะ เธอพูดเบาหวิว จนอีกฝ่ายแทบไม่ได้ยิน นางจึงไม่รู้ว่าเสียงนั้นสั่นสะอื้น และคนพูดก็น้ำตาปริ่มหน่วย3 วันต่อมา จอมใจแวะมาหาคุณหญิงที่คฤหาสน์อีกครั้ง นางกุลีกุจอออกมาต้อนรับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่านางดีใจแค่ไหน เพราะมั่นใจว่าเธอมาให้คำตอบเป็นแน่ วันนี้อยู่ทานข้าวเย็นกับป้านะลูก ค่ะ จอมใจรับเสียงแผ่ว บอกแม่หรือเปล่าว่าจะมาหาป้า เปล่าค่ะ ไม่ได้บอก งั้นหนูก็โทรไปบอกเสียหน่อย ทางนั้นจะได้ไม่ต้องอยู่รอทานข้าวเย็น เอ๊ นี่ป้าจะบาปกรรมหรือเปล่าเนาะไปแย่งเวลาของแม่ลูกเขา จอมใจคลี่ยิ้มบางๆ แต่รอยยิ้มไปไม่ถึงหัวใจ เธอนั่งคุยกับผู้สูงวัยอยู่เป็นนาน โดยเป็นผู้ฟังเสียส่วนใหญ่ ครั้นให้คำตอบเกี่ยวกับการตัดสินใจไป อีกฝ่ายก็ยินดีเป็นล้นพ้น จริงเหรอจ้าหนูจอม โถ แม่คุณของป้า นางโอบกอดเธอแน่น ขอบใจหนูมากนะ ที่ช่วยป้าคราวนี้ ขอบใจหนูมากจริงๆ น้ำตาของคุณหญิงคลอหน่วย จอมใจยังจำได้ นางคงดีใจดังคำกล่าว เช่นเดียวกับที่เธอเคยดีใจ และตื้นใจจนเกินบรรยาย เมื่อครั้งคุณหญิงยื่นมือเข้ามาช่วยปัดเป่าความทุกข์เศร้า ช่วยให้แม่หายวันหายคืน ช่วยให้ร้ายกลับกลายเป็นดี หนูไม่ต้องไปทำงานที่บริษัทแล้วนะลูก ตอนนี้หนูก็เท่ากับเป็นว่าที่หลานสะใภ้ของป้า ไม่สิ ไม่ใช่ป้าแล้ว ต้องบอกว่าหนูเป็นว่าที่หลานสะใภ้ของย่าถึงจะถูก จริงไหม คนพูดยิ้มละไม หากจอมใจยิ้มรับแกนแกน นางบอกว่าจะจัดงานแต่งให้สมหน้าสมตา มิให้เธอต้องอายใคร แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เธอปรารถนา จึงจบลงที่ทะเบียนสมรสเพียงใบเดียว เรื่องอื่นคุณหญิงยอมได้ทุกอย่าง แต่เรื่องทะเบียนสมรส นางยื่นคำขาดจนเธอไม่อาจปฏิเสธ ถ้าแม่รู้ว่าลูกสาวคนดีกำลังจะไปมีสามี แม่จะว่าอย่างไรนะ คนร่างบางเอนพิงเบาะรถที่กำลังเคลื่อนอย่างนิ่มนวล นำพาเธอไปส่งยังบ้านหลังเล็ก ที่มีมารดารออยู่ จอมใจมองออกไปนอกกระจกอย่างไร้จุดหมาย อยากมองเห็นอนาคตเสียจริง แต่ใครบ้างหนอจะทำได้ นอกจากรอให้ถึงเวลา สุดท้ายเธอก็ปลอบใจตัวเอง ว่าสิ่งที่ตัดสินใจนั้นถูกต้องและดีงามแล้ว ตอบแทนพระคุณของผู้ที่ได้เอื้อเฟื้อช่วยเหลือทั้งเธอและแม่ เป็นสิ่งสมควรต้องกระทำที่สุด และชีวิตจะเป็นอย่างไร ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องต่อจากนี้